สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จากกรณีกระทรวงการคลังออกมาเบรกนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการขึ้นภาษีที่ดินของนายทุนแสร้งปลูกกล้วยเลี่ยงภาษีนั้นนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอดีตผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพพรรคก้าวไกลประกาศพร้อมสนับสนุนแนวคิดของกรุงเทพมหานครในการขึ้นภาษีที่ดินให้เป็นธรรมโดยระบุว่ารู้กันอยู่ว่าการปลูกกล้วยปลูกมะนาวบนพื้นที่ผังเมืองโซนสีแดงเพื่อการพาณิชยกรรมใจกลางเมืองหรือโซนสีม่วงเพื่อการอุตสาหกรรมมีเจตนาเพื่อหลบเลี่ยงภาษีที่ดินเรื่องแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้กรุงเทพมีประมาณการในการจัดเก็บภาษีที่ดินไว้ต่ำมากเพียงแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาทเท่านั้นทั้งที่ควรจะจัดเก็บได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนำซ้ำหากนำไปเทียบกับปี หกสอง ในสมัยที่ยังเป็นภาษีโรงเรือนที่จัดเก็บได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทภาษีที่ดินที่กรุงเทพมหานครประมาณการว่าจะจัดเก็บในปี หกหก ยังต่ำกว่าปี หกสอง เป็นเท่าตัว แล้วกรุงเทพจะเอางบประมาณที่ไหนมาปรับปรุงและพัฒนาระบบระบายน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมจะเอางบที่ไหนมาปรับปรุงทางเท้าถนนหนทางความปลอดภัยเอางบที่ไหนมาปรับปรุงการจัดเก็บขยะเอางบที่ไหนมาปรับปรุงดูแลสวนสาธารณะส่งเสริมการศึกษาดูแลเด็กๆสถานการณ์ตอนนี้นายทุนอสังหาริมทรัพย์ที่รวยล้นฟ้าจงใจซอยที่ดินเอาไปปลูกกล้วยกลับจ่ายภาษีที่ดินถูกลงแต่ประชาชนตาดำๆในชุมชนดั้งเดิมที่เช่าที่วัดมาจัดสรรเป็นที่อยู่อาศัยกลับถูกรีดภาษีที่ดินเพิ่มขึ้นนี่คือความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นส่วนในกรณีที่แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังออกมาเบรกไม่ยอมให้ผู้ว่าชัชชาติทำในสิ่งที่ถูกต้องโดยอ้างว่าอาจขัดกับพรบภาษีที่ดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นนายวิโรจน์กล่าวว่าไม่ว่าแหล่งข่าวระดับจากกระทรวงการคลังเป็นใครแต่เรื่องนี้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะอ้างว่าไม่รู้คงจะไม่ได้และถ้าไปอ่านพรบภาษีที่ดินให้รอบคอบจะพบว่ากฎหมายฉบับนี้ได้เขียนนิยามของที่ดินรกร้างไว้ครอบคลุมมากไม่ได้หมายความแค่ที่ดินที่ถูกทิ้งร้างเท่านั้นแต่หมายถึงที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตามควรแก่สภาพด้วย ผมยืนยันว่าสิ่งที่ผู้ว่าชัชชาติกำลังทำอยู่คือสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมแต่ความพยายามในการขัดขวางของกระทรวงการคลังต่างหากที่อาจเข้าข่ายเป็นการตีความพรบภาษีที่ดินแบบข้างๆขู่ๆเพื่อเอื้อประโยชน์ให้นายทุนอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแบบตรงไปตรงมา ว่ารัฐบาลนี้มีนโยบายสนับสนุนให้นายทุนปลูกกล้วยเพื่อหลบเลี่ยงภาษีที่ดินใช่หรือไม่ สรุปแล้วภาษีที่ดินมีไว้รีดภาษีจากคนจนเพื่อบีบให้คนจนขายที่ดินให้กับนายทุนใช่ไหม นายวิโรจน์กล่าวด้วยว่านายชัชชาติกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตนและพรรคก้าวไกลพร้อมสนับสนุนนายชัชชาติแบบสุดตัวการที่ที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพรายหนึ่งที่มาจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ออกมาแถลงท่าทีว่าจะยอมถอยในเรื่องนี้ คิดว่าถอยไม่ได้ ถ้าเจอปัญหาอะไรกับรัฐบาล พรรคก้าวไกลพร้อมเป็นแรงหนุนช่วยชนเรื่องนี้กับกระทรวงการคลังเต็มที่แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา คณะกรรมการวินิจฉัยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานได้พิจารณากรณีกรุงเทพมหานครจะปรับเพิ่มอัตราการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประเภทที่ดินเกษตรกรรมแยกย่อยตามโซนผังเมืองรวมได้แก่โซนสีแดงที่ดินประเภทพาณิชยกรรมโซนสีน้ำตาลที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นมาก โซนสีม่วงที่ดินประเภทอุตสาหกรรมและโซนสีเม็ดมะปรางที่ดินประเภทคลังสินค้าในกรณีเจ้าของที่ดินนำมาปลูกกล้วยมะม่วงมะนาวเพื่อให้เข้าเกณฑ์เกษตรกรรมตามที่กฎหมายกำหนดโดยจะปรับอัตราเพิ่มจากปัจจุบันจะเก็บในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ เป็นเก็บเต็มเพดาน ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจากล้านละหนึ่งร้อยบาทเป็นล้านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทในเบื้องต้นน่าจะไม่สามารถดำเนินการได้ เนื่องจากคณะกรรมการมองว่าเป็นการเก็บภาษีประเภทใหม่ อาจขัดกับพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่บังคับใช้ในปัจจุบัน ซึ่งกำหนดให้เก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในสี่ประเภท ได้แก่ที่ดินเกษตรกรรม ที่อยู่อาศัย ที่ดินใช้ประโยชน์อื่นๆ และที่ดินรกร้างว่างเปล่า อีกทั้งจะทำให้เกิดความลักลั่นของแต่ละพื้นที่ได้ อย่างไรก็ตาม หากกรุงเทพมหานครต้องการเดินหน้าต่อ ก็สามารถส่งเรื่องไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา เพื่อให้ตีความว่าสามารถทำได้หรือไม่ หรือกรุงเทพจะปรับอัตราจัดเก็บเพิ่มแบบเป็นขั้นบันไดก็ได้ เพราะกฎหมายสามารถให้ท้องถิ่นทำได้อยู่แล้ว เช่นปัจจุบันเก็บในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น ดอกเตอร์เกษรา ธัญลักษณ์ภาค ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดเผยว่าหากคณะกรรมการไม่เห็นด้วยกับโมเดลของกรุงเทพก็ถือว่าจบ เนื่องจากสิ่งที่กรุงเทพเสนอนั้น เพื่อต้องการจัดเก็บภาษีที่ดิน เฉพาะที่ดินในโซนสีแดงกลางเมืองที่นำมาทำเกษตรกรรม เช่นปลูกกล้วย เพราะเราคิดว่าเจ้าของที่ดินไม่ได้มีวัตถุประสงค์จะทำเกษตรจริงๆ และหากให้กรุงเทพปรับอัตราเป็นขั้นบันไดนั้นจะกระทบกับที่ดินเกษตรกรรมทั้งหมด รวมถึง คนที่ทำการเกษตรกรรมจริงๆด้วย ซึ่งกรุงเทพมหานครคงจะปรับแบบนั้นไม่ได้แหล่งข่าวจากกรุงเทพกล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันกรุงเทพได้ยกร่างข้อบัญญัติเรื่องกำหนดอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพิ่มอัตราภาษีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมจำนวนสามประเภทได้แก่ที่ดินประเภทพาณิชยกรรมประเภทอุตสาหกรรมและประเภทคลังสินค้าตามกฎหมายผังเมืองที่ใช้ในเขตกรุงเทพเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ของฐานภาษีซึ่งเป็นอัตราสูงที่สุดตามพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา เจ็ดสิบสาม วรรคหนึ่ง ให้อำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ไว้ส่วนที่ดินนอกเหนือสามประเภทดังกล่าวใช้อัตราภาษีตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาปัจจุบัน แหล่งข่าวกล่าวว่านายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ฝ่ายรายได้สำนักงานเขตสำรวจแปลงที่ดินที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมในที่ดินที่อยู่ในโซนสีแดงประเภทพาณิชยกรรมหรือสำรวจแปลงที่ดินที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมในพื้นที่ทั้งหมดเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาว่าในพื้นที่ดังกล่าวมีการทำเกษตรกรรมจริงจำนวนเท่าใดเพราะเจตนารมณ์ของการยกร่างข้อบัญญัตินี้เพื่อให้เจ้าของที่ดินในพื้นที่ที่มีมูลค่าสูงและไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงเนื่องจากปัจจุบันมันมีเจ้าของที่ดินนำที่ดินทำเกษตรกรรมเพื่อใช้ให้เข้าเกณฑ์ภาษีที่ดินเกษตรกรรมที่จะเก็บในอัตราถูกกว่าที่ดินรกร้างว่างเปล่าที่ต้องเสีย ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และหากไม่ใช้ประโยชน์ในสามปีจะต้องเสียเพิ่มอีก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทุกสามปีแหล่งข่าวกล่าวว่าปัจจุบันผู้บริหารกรุงเทพได้สั่งให้สำนักงาน ห้าสิบ เขตสำรวจแปลงที่ดินที่ใช้ประโยชน์เกษตรกรรมทั้งหมดในที่ดินตามแผนผังกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือตามโซนของกฎหมายว่าด้วยการผังเมืองได้แก่ที่ดินประเภทพาณิชยกรรมโซนสีแดงที่ดินอุตสาหกรรมโซนสีม่วงหรือประเภทคลังสินค้าโซนสีเม็ดมะปรางและที่ดินอยู่อาศัยหนาแน่นมากโซนสีน้ำตาลเพื่อเป็นข้อมูลให้สำนักการคลังจัดทำข้อมูลเปรียบเทียบรายได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหากมีการคิดอัตราภาษีเพิ่มขึ้นโดยขอให้สำนักงานเขตจัดส่งข้อมูลภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีสำนักงานเขตไหนส่งข้อมูลเข้ามา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจและมติชน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ